สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ วันนี้นะคะ จะมาเล่นทำ random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้เขารู้สึก อย่างไรกับคุณ ตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับพลังงานดีๆกลับไปนะ รับพลังงานดีๆกลับไปนะ หัวข้อที่ทำนะคะบอกไปแล้วค่ะ ตอนนี้ เขาคนนั้น รู้สึกอย่างไรกับคุณ ตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาเช็คพลังงานเขาคนนั้นกัน เขาคนนั้นเป็นใครเนาะ <laughs> เขาเป็นใครเนาะ ใช้ไพ่ยิปซีแม่หมอใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ในการแรนดอมให้กับทุกคนฟัง ถนัดมือดีชอบ <laughs> รับพลังงานดีๆกลับไปนะ ตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคนนั้นเป็นใครว้าว เขาคนนี้นะคะ King of Cup นะคะ เป็นเหมือนราชาถือดาบเลย นะคะธาตุลมแน่นอน นะคะ ถือดาบนะ เป็นคนมีความมุ่งมั่นมากๆเลย ทำอะไรทำจริง ทำเร็วทำจริง จริงจังกับชีวิตค่อนข้างเยอะ นะคะ เป็นคนใส่ใจรายละเอียด เป็นคนที่ มีจุดหมายหรือโฟกัส สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้ประสบผลความสำเร็จไปข้างหน้า ไม่คิดย่อท้อค่ะ ไม่คิดย่อท้อ ไม่คิดท้อถอย ไม่คิด อะไรที่มันทำให้เขารู้สึกแย่ เขาก็จะ ไม่คิดในเรื่องแบบนั้น นะคะ ตอนนี้เขามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจและอดทนมากๆนะคะ ใจความกระบวนการความรู้สึกตรงนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะ มันมีความพร้อมแหละตัวเขานะธาตุลมทำอะไรทำเร็วมากๆอีโก้เยอะแล้วก็ พูดตรงๆอะลักษณะเขาจะแบบ แอบพูดตรงๆเนาะ ไม่หวานมากแต่เป็นคนพูดตรงแต่คำไม่หวานของเขาอะมักจะมีความ จริงใจ คนคนนี้จริงใจนะเอาจริงๆจริงใจมากๆนะคะมีความจริงใจจริงจังกับการใช้ชีวิตมากๆนะคะแล้วก็ชอบคนที่พูดตรงๆเหมือนกัน คุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงเหมือนกันแหละ <laughs> ธาตุลมนะคะธาตุลม ธาตุลมชาวราศีอะไรกุมเมถุนตุลใช่ไหม กุมเมถุนตุลคนนี้ก็จะเป็นทนธาตุลมทำอะไรทำเร็ว จริงจังกับชีวิตไม่เลาะแหละ คิดแล้วทำเลยอะไม่รอ ไม่รอผัดวันประกันพรุ่งไม่รอ อะไรมันจะเกิด คือเขา ใช้เวลาแต่วินาทีมันโคตรคุ้มมากๆ แล้วภาวะการเป็นผู้นำเขาเยอะมากๆเลยนะ เห็นไหมเห็นตาช่างสองอันไหมตรง ปากเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยแซบแน่ๆ ตรงฉินแซบอย่าต้องให้พูดนะ ถ้าให้พูดก็มีใคร ที่อยู่ในนี้สตาร์บ้างแหละ เพราะเขาค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เป็นคน พูดแล้วทำไม่ใช่พูดแล้วไม่ทำแล้วเขาไม่ชอบคนที่ พูดมากพูดเยอะอะไรแบบเนี้ยฉะนั้นเขาก็จะอยู่กับคุณได้นะ ตอนนี้เขาจะอยู่กับคุณได้ แต่ก็มีแอบแบบจิกกัดกันบ้าง <laughs> แอบแบบจิกกัดกันบ้างเอาชนะกันบ้างอะไรแบบเนี้ยในรูปแบบแบบนี้เนาะ คุณกับเขาค่อนข้างที่จะเหมาะสมกันหรือพอๆกันอะ มันมีแบบอะไรที่เหมือนกันพอๆกัน นะ ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปด้านหน้าเหมือนกัน นะคะแล้วก็ไม่ยอมคนเหมือนกันลักษณะนะท่าทางเหมือนกันเลย คือถ้าเกิดเรื่องเกิดราวอะไรอะก็พร้อมอะ <laughs> อยู่ด้านหน้าทั้งสองคนนะ ปากแซบเหมือนกันละค่ะ อะไรที่มันเหมือนกันมันมาจากโคจรแต่ว่าตัวเขานะถึงเขาจะเป็นแบบนี้นะบอกได้เลยว่าตัวเขานะไม่เอาเปรียบใครนะ เขาอะอีกบุคลิกลักษณะนะค่อนข้างที่จะให้คนอื่นอะมากกว่าตัวเองด้วย ผลประโยชน์ที่เขาได้รับอะค่อนข้างที่จะน้อยมากกว่าคนอื่น เสียสละการทำงานเนี่ยเขาเหมือนแบบ ให้แต่คนอื่นนะประสบความสำเร็จหรืออยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นนะ เขาก็จะมีรอยยิ้มเขาเชื่อว่าการที่เขาเป็นผู้ให้อ่ะ หรือ ให้โดยที่เขาไม่ได้หวังผลตอบแทนอ่ะเขาจะรู้สึกอิ่มใจหรือมีความสุขมากกว่าคนคนนี้นะ คนคนนี้อ่ะ มันเหมือนแบบตัวเขาอ่ะก็ไม่ได้คิดอะไร นะคะไม่ได้คิดอะไร กับสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เจอหรอกนะคะเขาคิดว่า ตัวเขา ได้แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วเขาไม่ต้องดิ้นรนหรืออะไรมาก จริงๆอ่ะบุคลิกลักษณะเขาอาจจะเป็นคน ลมเนาะ ธาตุลมแต่ตัวเขาจริงๆอ่อนโยนละเอียดอ่อนมากๆนะคะ บุคคลรอบข้างเนี่ยจะรักเอ็นดูและเมตตาเขา ถามว่าพูดจาดีไหมก็ไม่ได้พูดดีนะก็พูดตรงๆถ้าไม่รักเอ็นดูคุณจะชอบเขาได้ไงใช่ไหมล่ะ ก็ตัวเขาค่อนข้างที่จะเหมือนมีไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองหรือ อะไรเงี้ยมันเป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เขาชอบอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ทำโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบการคิดเยอะนะคะ ไม่ชอบการคิดเยอะ ไม่ชอบ อะไรที่มันแบบ จุกจิกจู้จี้วุ่นวายกับเขา คุณสังเกตดูถ้าคุณพูดอะไรในเรื่องที่เขาแบบ ไม่อยากฟังเขาจะตัดบทออกไป แต่เขาไม่พูดโวยวายนะ กับคนอื่นเนี่ยไม่ได้นะ แต่กับคุณเนี่ยไม่ทำหรอกไม่เป็นอย่างนั้น เขาก็จะถนอมน้ำใจคุณนะ คนคนนี้นะ เขาไม่ได้แสดงออกความรักกับใครง่ายๆนะคะ บอกไว้ก่อนเลย เขาไม่ได้แสดงออกความรักกับใครง่ายๆ ความอ่อนโยนเขาไม่ได้มี เขาจะมีให้เฉพาะผู้ใหญ่และเด็ก แต่ถ้าเป็นทางด้านเรื่องความรักเขาไม่ได้มองถึงจุดนั้น เขาก็จะปล่อยผ่านไป แต่ตัวเขาเองอะ โฟกัสที่คุณ มองคุณ แล้วก็เหมือนเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ เขาทะนุถนอมนะ เขาค่อยๆให้ ค่อยๆมอบ นะ คนคนนี้ใจดีนะ ค่อนข้างใจดีมากกับคุณเนี่ย เอาใจและงอเก่ง นะ งอเก่ง เวลาคุณงอนเขาเนี่ย คุณลองสังเกตดูเขาจะรีบ ทักทายคุณมา รีบคุย รีบเคลียร์ รีบพูด ในสิ่งที่อยากพูดหรืออยากเคลียร์ ในสิ่งที่ อยากที่จะอธิบายนะคะ เขาคนนั้นนะ เนี่ยนะคะ ความรักของคุณ มันเหมือนแบบเป็นความรักที่เขาทนุถนอมอะมันก็มีแหละค่ะ บางครั้งอาจจะมีบางเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณ ไปเสียทุกเรื่องเนาะ แต่เขาก็ใช้ความพยายามนะ ตอนเนี้ย คือความรู้สึกของเขามันล้นออกมา เหมือนถ้วยที่มีถ้วยหลายๆถ้วยที่มอบให้กับคุณเนี่ย 6ถ้วยเนี่ย มันเป็นความรู้สึกล้น มันเป็นความรู้สึกต้องการใครสักคน หรือต้องการคนที่จะเข้ามาหาเขาอย่างใจจริงหรือจริงจัง อะไรที่ทำให้เขารู้สึก ประสบผลความสำเร็จ หรือ เป้าหมายในชีวิตอะ ก็คือตัวคุณนั่นแหละ คุณเป็นแรงบันดาลใจของเขาในทุกๆวันนะ ตอนเนี้ยความรู้สึกของเขามันก็ พรั่งพรูออกมา คุณเป็นแรงบันดาลใจของเขาทุกวัน เป็นสิ่งที่มันมีค่าสำหรับเขาในทุกๆวัน เพราะว่า คุณน่ะถึงคุณจะขี้งอนเอาแต่ใจ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคล้ายๆเขาเนี่ย แต่คนที่งอก็ต้องคือตัวเขา เขาไม่ได้รู้สึกเบื่อหน่ายที่จะงอคุณ เขาไม่ได้รู้สึกที่ไม่โอเคที่จะงอคุณ เขารู้สึกดีทุกครั้งที่เขาจะงอคุณ เขารู้สึกมีคุณค่าในชีวิตของเขามากๆ รู้สึกไม่กดดันเวลาอยู่กับคุณ เพราะว่าอะไร เพราะเขาอะ อาจจะเจอคนที่ มากหน้าหลายตาหลายรูปแบบมา นะคะ มากหน้าหลายตามา แล้วก็ พอมันเป็นแบบเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่า ตัวเขาอะ มันก็ต้องโฟกัส นะคะ โฟกัสไป ที่ใดที่หนึ่ง หรือ ทำให้ ความรู้สึกความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันดีขึ้น เขาจะไม่ทำให้มันแย่ลง ทั้งที่เขาก็เป็นคนใจร้อน อีโก้เขาก็อย่างที่บอกเขายอมใคร เขาไม่ยอมใคร เขายอมคุณ เพราะว่าเขาอะ มีคุณเป็น เหมือนแบบทนุถนอมคุณอะแก้วตาดวงใจไหม เขากลัวนะ จริงๆเขากลัวคุณมาก เขาไม่ ถ้าคุณพูดอะไรเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ฟังคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะคุณอะ บทคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่ง คุณก็นิ่งเลย คุณไม่นิ่ง คุณก็ไม่นิ่งเลย คุณใช้วิธีในการที่จะเข้าหาเขาอะค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นมันก็มีโมเมนต์ที่ทั้งคุณกับเขาอะ เข้าหากันหรือคุยกัน ในรูปแบบหลายๆอย่างนะคะ ทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งอันอะมันเกิดจากความรัก ความรักเขามองคุณเป็น The World ด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก อะไรก็ไม่รู้โดนบันดาลใจทำให้เขาได้รักคุณ หรือเขาขอบคุณ โชคชะตาพลังงานจักรวาลหรือ พรหมลิขิตอะที่ทำให้เจอคุณ จริงๆนะเขาหลงใหลในตัวคุณเพราะคุณอ่อนโยน จริงๆอะคุณอะเป็นคนที่บุคลิกถ้าใครไม่มองเห็นคุณนะ คุณจะอ่อนโยนทุกๆอย่าง อ่อนโยนกับเขา อ่อนโยนกับคนรอบข้างเขา อ่อนโยนกับ คนที่เขาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย เขาก็จะสัมผัสได้นะ อ่อนโยน ความคิดดี ฉลาด เนี่ย เขาชอบคนฉลาด เขาชอบคนมี ความคิดที่ดีแล้วก็ฉลาด แล้วก็ ภาวะการเป็นผู้นำจะต้องเยอะๆ เหมือนกับตัวเขา เขารู้สึกว่า ถ้าเขาได้สัมผัสหรือเขาได้เจอใครที่ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้นำเขาก็จะยอมคนคนนั้น ซึ่งเขารู้ดีว่าการที่เขาจะต้องเจอใครสักคนหรืออยู่ใน ตรงนั้นน่ะ เขาจะต้องหาคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้ด้วยกัน แล้วก็คุณน่ะ มันก็ตอบโจทย์เขาในทุกๆอย่าง The World คือคนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่เก่ง คือคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆ แล้วตัวคุณเนี่ยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมาก ตัวเขาชอบแบบฉบับที่คุณเป็น ไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ ถ้าปรุงแต่งเยอะเขาก็จะไม่ชอบ เขาไม่ชอบคนที่แต่งตัวแบบปรุงแต่งหรือเสริมอะไรแต่งอะไรมาก ชอบเป็นธรรมชาติ ชอบ อะไรที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากกว่า นะคะ อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วสนุก อยู่แล้วรู้สึกว่า ตัวเขาไม่เหนื่อยอะ ไม่ต้องปรับมาก <laughs> บางคนก็ปรับแบบปรับเยอะมากนะคะ ความรักมันบางทีมันปรับจนเหนื่อยปรับจนแบบมันไม่เป็นตัวของตัวเองอะที่ผ่านมา ตัวเขาก็เจอคนมาหลายอย่างหลายคนหลายแบบนะ เขาต้องปรับเขาเหนื่อยอะ เขาต้องเหนื่อย เขาต้องไปเหมือนแบบเอาอกเอาใจ สารพัด แล้วก็มันโจทย์ของความรักมันก็ไม่ได้ดีขึ้น ฉะนั้นอยู่กับคุณแล้วโคตร enjoy เลย <laughs> มีความสุขอะ มีความสุขสนุก ทุกอย่างที่เป็นอยู่มันก็จะ ไม่ค่อยเครียดมากนะคะ ไม่ค่อยเครียดมาก ไม่ค่อย ตึง นะคะ รู้สึกชอบมากๆ เพราะเขาเป็นคนง่ายๆสบายๆอยู่แล้ว นะคะ เป็นคนง่ายๆสบายๆ อะไรข้างทางเขาทานได้เนี่ย คุณก็ชอบเขาก็ชอบแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่กลมกล่อมค่ะทางด้านเรื่องความรักมาก มันอาจจะมีบ้างนะคะ ที่คุณกับเขาอาจจะเงียบหายกันไป หรือ เวลาไม่พอใจกันน่ะ แปลกนะ ถ้าไม่พอใจอ่ะ คนคนนี้จะเป็นคนที่เงียบอยู่คนเดียว ซึ่งคุณก็พูดไป ปกติวิสัยทัศน์ของเขาไม่ใช่แบบนี้นะ เขาจะต้องเป็นคนที่พูด พูดแล้วพูดอีก พูดจนเอาชนะได้ที่ผ่านมา แต่เขายอมคุณ เขายอมเงียบ เขายอมสงบศึก เขายอมเป็นคนตามคุณ เขายอมทุกอย่าง เพราะความรู้สึก เขามันมีให้คุณ 100% มองถึงขนาดการสร้างครอบครัว ไปไกลถึงสร้างครอบครัวหรือสร้างฐานะไปด้วยกัน เขาโตแล้วอะเขาก็ต้องคิดว่า หนักนิดเบาหน่อยอะก็ต้องยอมไป อย่าไปเอาชนะกันเยอะ เพราะว่าการเอาชนะกันกับคู่รักเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครชนะ มันมีแต่เรื่องที่มันเสียหายหรือต้องแตกแยกกันไป ฉะนั้นเขาเลยเรียนรู้ว่า เขาโตมาก่อน เขารู้เรื่องความรักอะมันเป็นยังไง ถ้าเขาจะรักษา น้ำใจใครไว้ เขาจะต้องเดินหา แล้วก็โฟกัสณตรงนั้น เขาจะไม่ยอมปล่อยมือ ถ้าเขาได้เจอคนที่ดีที่สุดและคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาแล้ว นะคะ เขาจะไม่ยอมปล่อยไปไหนเลย เพราะฉะนั้นตัวเขารู้ดีว่า สิ่งที่มันเกิดหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ย มันมีกระบวนการหรือความรู้สึก ที่อยู่ในนั้น ทุกสิ่งอย่างอยู่ในนั้น กระบวนการอยู่ในนั้น หรืออะไรก็ตามที่มันเป็น ในรูปแบบเป้าหมายของความรู้สึก หรือเป้าหมายของความคิดมันอยู่ในนั้น ทุกสิ่งอันที่มันเกิดขึ้นหรือหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเกิดจากความรู้สึกโดยแท้จริง นะคะ ของตัวเขา มันเกิดจากการสัมผัสความรักที่เขารู้สึกว่าเขาได้จากคุณด้วย มันไม่ได้เพียงว่า เขาให้คุณคนเดียวนะเขาต้องได้จากคุณ และความบันเทิงเนี่ยความสนุกสนานเนี่ย นะคะคุณแล้วคุณเป็นคน create ทางด้านธุรกิจ หัวการค้าธุรกิจ เวลาคุยด้วยเขารู้สึกว่าเขาได้อะไรอะจากการคุยกับคุณเยอะมาก ได้ความคิดได้ความรู้ ได้อะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันเกิดขึ้นเขาเรียกว่าความรัก ใจความความรู้สึก ใจความความสำคัญอะมันเรียกว่าความรัก นะคะทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นก็ความรักนี่แหละค่ะ มันไม่มีอะไรที่มันไม่สำเร็จถ้าเขาคิดว่าเขาลงมือทำหรือเขา ลงไปคุกคีกับตรงนั้นแล้วเขาก็รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนร่าเริงนะสนุกสนานนะชอบ enjoy energy เยอะแล้วคุณก็มีความคิดดีนะ ลองเปิดใจให้นะคะลองเปิดใจให้เขาก็เปิดใจให้กับคุณนะตอนนี้นะ แต่เขาอาจจะความชัดเจนอาจจะความชัดเจนไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้คบคุณเขาคบคุณแต่เขาก็ต้องเหมือนแบบ ดูที่ไล่ที่ไปดูที่มาที่ไปแล้วก็ดูเหตุการณ์ดูเหตุผลดูสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนาะ แล้วหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ย ที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ย บอกได้เลยว่า มัน มีช่วงจังหวะ เวลา โอกาสของคุณทั้งสองคนได้มาเจอกันพรหมลิขิตทำให้คุณได้มาเจอกันนะคะ เขารู้สึกแบบโห มันเข้มข้นทางด้านความรักมากเลยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนใหม่นะเมื่อเจอคุณเขารู้สึกว่าตัวเขามีความเปลี่ยนแปลงเยอะจังทำไมใจมันตึกตักทำไมใจมันรู้สึกดีทำไมใจมันรู้สึกว่าวิววิวเนาะถ้าไม่ได้เจอคุณ เพราะคุณเป็นทั้ง safe zone แรงบันดาลใจ ให้เขาหลายๆอย่างมากๆเขาอยู่กับปัจจุบัน เขาอยู่กับความสุข เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องความทุกข์อะไรเลย จริงๆนะคะแล้วก็ มันเหมือนแบบมันมีการขี้เล่นหยอกล้อกันอยู่ในนั้น นะคะพอถึงบันเทิงคุณก็บันเทิงพอถึงคุณเครียดคุณก็เครียด มันเหมือนไปกันได้กลมกล่อมมากทั้งความรักของคุณและเขา มันไม่ต้องประดิษฐ์ประดามันไม่ต้องสวยหรูอะไรมาก มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะ จุด เปลี่ยนของความรู้สึกเขาก็คือ ใจที่คุณมอบให้อ่ะมันเป็น ความจริงเนี่ย ความชัดเจนอ่ะ ไม่มีเล่ห์กลอ่ะไม่มีเล่ห์ไหน ฉะนั้นตรงนี้เขารอคอยมานานมาก เขาไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้หรอกคนที่เข้ามาหาเขาอ่ะก็ หวังผลประโยชน์ทั้งสิ้นหวังเงินทองหวังตำแหน่ง ให้เขาช่วยเหลือ พอได้แล้วก็สลัดทิ้งหรือทิ้งเข้าไป โดยที่บางคนเนี่ยเขาปลง รักปักฐานหรือปลงใจไปให้แหละ แต่พอเขาได้เจออะไรที่มัน ไม่โอเคไม่ว้าวเนี่ยเขารู้สึกไม่ดีเลยเขารู้สึกท้อแท้มากนะคะ ท้อแท้แล้วก็ไม่มีความสุขเลย อะไรที่ไม่มีความสุขอะเขาไม่อยากที่จะไปโฟกัสมัน เขาเหนื่อย เขาเหนื่อย เขาเหนื่อยแล้วท้อนะคะ เขาเหนื่อยแล้วท้อ พอเขาเจอคนที่ดีดีแล้ว เขาก็คิดว่าเขาต้องรักษา ความรักครั้งนี้ไว้ให้ดีเลย เขาจะไม่ปล่อยมันทิ้งไป นะคะ แรงบันดาลใจทุกๆอย่างที่คุณมอบให้เนี่ย เขาขอบคุณมากๆนะคะ เขาต้องขอบคุณด้วยซ้ำว่าที่คุณยังอยู่กับเขาแบบเนี้ย ที่คุณยังทำให้เขามีความสุข มีความหวังในความสุขของแต่ละวัน รู้สึกว่ามีคุณค่ากับชีวิตมากๆเลย รู้สึกมีประโยชน์ ตื่นขึ้นมาแล้วพบคุณ ตื่นขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงคุณ ตื่นขึ้นมาแล้ว ทำให้ ชีวิตมันดีขึ้น แล้วเติบโตไปกับเขาอย่างเงี้ย ฉะนั้นการเรียนรู้ของเขาก็คือความรัก ที่มอบให้กับคุณ ความหวังดีที่มอบให้กับคุณ ทุกสิ่งอย่างเนี่ย เขาไม่เคยทิ้งมันเลยนะ เขาก็คิดว่า เขาจะต้อง เดินหน้าหรือโฟกัสอะไรไปสักอย่างนะ เขาจะไม่ปล่อยให้ความรักมัน แบบเป็นแบบนี้ อะไรที่ไม่ดีเขาจะปรับให้กับคุณ เขาไม่รอให้คุณปรับเพราะว่ามันเสียเวลา นะคะ เขาไม่รอให้คุณปรับมันเสียเวลามากนะคะ เขาปรับเองไม่เป็นไร ถึงคุณจะโกรธ ถึงคุณจะงอน เขาก็จะเป็นคนที่เข้าหาคุณเอง ไม่เป็นไรนะ ถึงคุณจะอยู่ในพื้นที่ safe zone ของคุณหรือเป็นตัวของตัวเอง เขาก็จะวิ่งเข้าหาคุณ เขาคิดว่าความรักมันไม่ต้องรอ นะคะ เขาไม่ต้องรอ รักใครให้บอก ชอบใครให้ถาม อย่ารอจนฝ่า วันหนึ่งไม่มีโอกาสได้บอกรักกัน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะคิดแบบนี้ คือเขาคิดความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่ ธาตุลมนะเธอ แต่เขาเป็นคนผู้ใหญ่มากๆนะ เธอต่างหาก คุณต่างหากอะที่แบบอารมณ์ร้อนใส่เขา ให้ดูแรนดอมนี้แล้วคิดได้เลยนะ เขาโฟกัสที่คุณมากๆ เป้าหมายชีวิตของเขาคือคุณ นะคะ เร่งรีบมาหาคุณถ้าคุณต้องการอะไร นะคะ เขาต้องการที่จะพบเจอคุณ เขาต้องการที่จะมีมิตรไมตรีกับคุณ และเขาก็ไม่ต้องการใครนอกจากคุณ เขารู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องดิ้นรนเสาะหา ถ้ามันมีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปไขว่คว้ามาก เราอย่าไปพบเจอในสิ่งข้ออะไรที่มันทำข้อ3ไหมที่ทำให้เราไม่ดี แล้วบางทีแล้วถ้าเราไปเจอไม่ดีเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ ซึ่งเป็นความคิดที่ดีสำหรับเขาและความรู้สึกของเขามันมีให้กับคุณ เขาไม่เคยคิดนอกใจคุณ บางครั้งที่เขาเลือกที่จะเงียบ เขาเลือกที่จะเงียบเพราะว่าเขาไม่อยากที่จะทะเลาะกับคุณ หรือ ไม่อยากที่จะมีปัญหากับคุณ ไม่อยากที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มัน ไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ได้ เพราะเขารู้ว่า คุณไม่ได้เลวร้ายอะไร หรือคุณไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร คุณอาจจะเป็นคนพูดตรงคล้ายๆเขา เขามองส่วนที่เขาเป็นนะ เขามองส่วนที่เขาเป็น แล้วเขารับรู้ส่วนที่เขาเป็น พอเขารับรู้แล้วนะใช่ไหมคะ เขาก็เลยลงดีเทล ลงรายละเอียดความคิด นะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งมากกว่า ถ้ามันเกิดปัญหาอะไร นิ่งให้ได้ที่สุด นิ่งกับคุณ แล้วคุณก็จะไม่โต้ตอบมีเอฟเฟกต์มีปฏิกิริยาอะไรกับเขา ความนิ่งมันไม่ได้หมายความว่าทำให้เขาเลิกกับคุณ แต่มันเป็นความนิ่งที่ทบทวน ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขารู้ว่าตอนนี้มันดีมาก ถ้านิ่ง แล้วมันก็ ไม่ต้องคิดอะไรที่มันเกินเลยไป หรือให้มันอยู่ในกรอบก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นพลังงานนี้ของคุณเป็นกับเขาของเขานะคะ ของคุณกับเขามันเป็นพลังงานที่ตรงกัน แล้วเป็นอะไรที่มันความรู้สึกที่มันคลิกกันอยู่ แต่คุณอาจจะ แสงงอนไปบ้าง เขาก็พร้อมที่จะปรับ ขอให้คุณบอกแค่นั้นนะเขาปรับเพื่อคุณ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไม่ทำเพื่อคุณไปทำไม จะขัดแย้งกับคุณไปทำไม หัวใจของเขาไม่อยู่ที่คุณน่ะ ให้งอนคุณไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์ มันไม่มีความหมายหรอก สู้เผชิญหน้ากันดีกว่า นะคะ แล้วก็ รักกันดีกว่า คนเราอะไม่ได้มีเวลาอยู่อีกสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็คิดนะ ประโยชน์สาระใจความความรู้สึกหรือประโยชน์ ความรัก เพราะคุณไม่ได้มอง เห็นเขาโดยเพียงผลประโยชน์ คุณมองเห็นเขาด้วยความจริงใจ และคุณก็รักเขาจริงเขารู้โดยแท้จริง พลังงานนี้ของคุณกับเขาค่ะแรนดอมนี่ของคุณกับเขานะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คิดถึงรัก อยากง้ออยากเจอ แล้วก็อยากให้ความสำคัญกับคุณมากที่สุด ไม่ใช่คนอื่น วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ฟังแรนดอมจนจบ รับพลังงานดีๆ อันนี้กลับไป และหวังว่าทุกคน จะยิ้มและมีความสุข นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ